สวัสดีครับ สวัสดี ผู้ติดตามช่องหกล้อเปื้อนฝุ่นทุกท่านครับ อ่ะวันนี้แม่ฟ้า เข้าบ้านไวเป็นไร สาเหตุที่แม่ฟ้าเข้าบ้านไวก็เพราะว่า แม่ฟ้ายกดำไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยต้องเข้าบ้าน ดำไม่ขึ้น ดำยังไงก็ดำไม่ขึ้น สงสัยจะเหนื่อยละ อ่ะนวดแม่นะครับ อ่า ตัวนี้มันหักครับไอ ตัวแป้น ยึด กระปุก ยิงลมนะครับเกียร์ฝากเนี่ย มันหัก เราก็เลย เข้าบ้านครับวันนี้ เนี่ยครับ แป้นตัวนี้ หักครับ อ่ะ มันก็เลยทำให้กระบอกยิงตัวนี้มัน มันไม่ยันนะครับเพราะว่าตัวนี้มันหัก มันหักที่ใหม่นี่หว่า หักที่ใหม่นะครับ ของเก่ามันหักไปแล้วนะครั้งหนึ่งแต่ตัวนี้มันหักที่ใหม่แก หักตรงนี้ครับ โอ้โห ทำยังไง ต้องหาเหล็กฉาก ไอตัวนี้ที่มันหักก็เพราะว่า เหล็กมันไม่ได้เป็นฉากนะครับจริงๆถ้ามันมีฉากเหลือสักนิดหนึ่งเนี่ยมันก็จะพอ จะพอ ค้ำยันแรงส่งของ กระบอกลมนะครับที่มันชักยิง มาตัวนี้ แล้วทำให้ตัวนี้ปั่นนะครับ เขาเรียกว่า ตัวนี้เขาเรียกกระบอกยิงลมเกียร์ฝากหรือเปล่า ซี พี โอ หรือเปล่านะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกอะไร แต่มันหักไปแล้วดำไม่ขึ้นเลย เนี่ย แล้วไม่ได้ไม่ได้หักที่เดิมครับ หักที่ใหม่ไปเรื่อยครับ เออ เนี่ยถ้ามันมีฉากเหลืออีกสักนิดนึงยาวออกมา ยาวไปอย่างเงี้ยครับมันก็จะ แข็งแรงกว่ากัน ให้ทำไงนี่ พิจารณา โอ้ยตรงขั้นแรกคงต้องถอดก่อนนะ อ่ะ ต้องถอด แล้วมันจะเชื่อมได้หรือเปล่าไม่รู้มันขาด มันหักรอยใหม่ครับจริงๆมันหักไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่า อันนี้มันหักหักที่ใหม่ สาเหตุที่หักก็อย่างที่ผมบอกไปนะ เขาเป่าออกหมดเลยอะเป่าให้มันเป็น ตัวแบนตัวหนึ่ง มันก็เลยไม่ ความแข็งแรงมันก็เลยไม่มีครับ อ่ะ เดี๋ยวขอตัว ถอดก่อนครับ ทำรถก่อน เดี๋ยว คลิปนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหกล้อเปื้อนฝุ่นด้วยนะครับ เข้าไปเลย YouTube หกล้อเปื้อนฝุ่น คลิปนี้สวัสดีครับ